ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่เจ็ด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตนิรันดร์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา เป็นข้อพระคัมภีร์ได้รับความนิยมมากที่สุด ซึ่งมีคำที่ทรงพลัง และให้ข้อมูลมากที่สุด ในบรรดาพระคัมภีร์ทั้งหมด ข้อนี้กล่าวว่า ผู้ใดก็ตามที่เชื่อในพระบุตรของพระเจ้าจะมีชีวิตนิรันดร์ หมายความว่าพวกเขาจะถูกแยกออกจากการทำลายล้าง การทิ้งร้าง ความล้มเหลว ความเสียหาย และอื่นๆ ชีวิตนิรันดร์คืออะไร เป็นเพียงแค่ชีวิตที่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆหรือ ไม่ คำจำกัดความนี้ไม่ได้สะกิดพื้นผิวของความหมายด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้คืออะไร เพื่อให้เข้าใจชีวิตนิรันดร์ ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าชีวิตนิรันดร์กาลคืออะไร นี่อาจเป็นเรื่องแปลกใจสำหรับบางคนที่คิดว่าสองคำนี้เหมือนกัน ไม่อย่างแน่นอน มีความแตกต่างในสองคำนี้ การเป็นนิรันดร์กาลคือการไร้กาลเวลา นั่นคือไร้กาลเวลาโดยปราศจากจุดเริ่มต้น และไร้กาลเวลาโดยปราศจากการจุดสิ้นสุด นี่คือชีวิตที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งนี้อยู่เหนือกาลเวลา ดังนั้นนิรันดร์กาลจึงหมายถึงความเป็นอมตะและการไร้กาลเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันคือชีวิตที่ไม่เสื่อมสลาย ไม่สามารถทำลายได้ ไม่มีวันตาย ไม่รู้จักจบสิ้น และไม่ยอมจำนนต่อความล้มเหลว หรือความตาย นี่คือชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้า นั่นเป็นเหตุผลที่พระองค์ถูกเรียกว่า องค์ผู้ทรงเป็นนิรันดร์กาล พระคัมภีร์กล่าวไว้ในสดุดีบทที่เก้าสิบข้อที่สองว่า ก่อนที่พระองค์ทรงสร้างเนินเขาหรือสร้างโลกให้เกิดขึ้น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาล และจะเป็นพระเจ้านิรันดร์กาล ฉบับ จี เอ็น บี ชีวิตนิรันดร์คือชีวิตนิรันดร์ที่มีจุดเริ่มต้น นั่นคือมีจุดเริ่มต้นแต่ไม่มีที่สิ้นสุด ยกตัวอย่างเช่น ทูตสวรรค์มีชีวิตนิรันดร์ซึ่งมีจุดเริ่มต้น แม้ว่าพวกเขาจะดำเนินชีวิตอยู่ตลอดไป แต่พวกเขาก็มีจุดเริ่มต้น อย่างไรก็ตาม พระเจ้าไม่มีจุดเริ่มต้น พระองค์เป็นนิรันดร์กาลอย่างแน่นอน เราทูตสวรรค์กลายเป็นนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นนิรันดร์กาลทรงสร้างพวกเขาให้เป็นนิรันดร์ เพื่อทำให้พวกเขาอยู่เป็นนิรันดร์ พระองค์ต้องไถ่เทชีวิตนิรันดร์ให้แก่พวกเขา เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณได้รับชีวิตนิรันดร์และกลายเป็นนิรันดร์ คุณได้ถูกนำจากความเป็นมนุษย์ไปสู่ความเป็นนิรันดร์ การได้รับชีวิตนั้นเป็นการเข้าสู่ชีวิตครั้งแรกของคุณ นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตของคุณในนิรันดร์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป คุณก็เริ่มต้นและกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งไม่มีวันเสื่อมสลาย ไม่สามารถถูกทำลายได้ และไม่มีวันสลาย ฮาเลลูยา อาเมน ให้เราพูดถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าพระองค์ได้รับชีวิตนิรันดร์ และข้าพระองค์ปราศจากความตายอย่างแน่นอน ไม่เสื่อมสลาย ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่มีวันสลาย ไม่อยู่ภายใต้ความล้มเหลว ความเสื่อมทราม และโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่ากฎแห่งชีวิตดำเนินการอยู่ในข้าพระองค์ ความเหมือนพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวข้าพระองค์ ขณะที่ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตที่เหนือธรรมชาติ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณได้บังเกิดใหม่ คุณได้รับชีวิตนิรันดร์และกลายเป็นนิรันดร์ค่ะ นั่นหมายความว่า คุณมีชีวิตที่ไม่เสื่อมสลาย ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่มีวันตาย ไม่รู้จักจบสิ้น และที่สำคัญ ไม่ยอมจำนนต่อความล้มเหลว หรือความตายด้วยนะคะ และนี่คือชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู